เรือเอกทรงศักดิ์ ครอบขจรสุขครับ ทีมงานของคุณณรงค์สิทธิ์ลมหนาวครับ ดูประวัติคร่าวๆคู่นี้ครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง มวยจากนครศรีธรรมราชครับวัย 20 ปีสูง 177 เซนติเมตร ยังเรียนอยู่ชั้นปี 2 สถาบันราชภัฏวิทยาเขตนครศรีธรรมราชคณะรัฐศาสตร์ครับผลงานครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์มาที่ สนามมวยวิกหมอชิดครับเมื่อครั้งปูนเสือตัวที่ 20 นู่นแหละครับเป็นปี ในช่วง 15 มกราคมเดือน มกราปีแรกของปีนี้ครับ 65 ต้องการโชว์ฟอร์มต้องการคืนฟอร์มต้องการชัยชนะครับ แต่ก็จะมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่จะรับการชูมือ รุ่นพี่นะก็คือเหนือเพชรครับรุ่นน้องก็คือเพชรอ่าวไทย
ครับ
เพชรอ่าวไทย 20 เหนือเพชร 23 ครับ
อายุห่างกัน3 ปีนะครับส่วนเหนือเพชรครับวันนี้ถือว่าสกัดทางดังรุ่นน้องครับ หลังๆมานี่ก็สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเหมือนกันครับเหนือเพชรเพราะฉะนั้นไฟนี้ต้องการแจ้งเกิดครับเอาโดนซ้ายครับซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้าย
ก็ รูปร่างที่สูงครับสูง 177 เซนติเมตรเลยครับทางด้านเพชรอ่าวไทย รูปร่างสูงยาวอย่างนี้ครับชกกับใครก็ไม่มีเสียเปรียบแล้วครับ อยู่ที่วิธีการชกแล้วครับว่าแต่ว่าเหนือเพชรนี่ชกโชนแล้วครับ ดูครับโดนจับขาต้องบวกหมัดเลยครับเพชรอ่าวไทย จับเข็นไม่ได้กรรมการจะแยกทันทีครับ
ครับเกิน29นี้จะเข้ามาเบรกนะครับถือว่า เร็วนะครับจังหวะเข้ามาเบรกเข้ามาห้าม เอาละครับถีบขวาเอาไว้ครับทางด้านของเหนือเพชรเพชรอ่าวไทยถีบซ้ายคืน
รุ่นน้องกับรุ่นพี่ครับ เหนือเพชรนี่เคยโอ้ยหมัดฮุกซ้ายครับ โอ้เข้ากระโดงคางเลยครับหมัดฮุกซ้ายหมัดเดียวฮะ จังหวะขยับแข้งนี่เหนือเพชรขยับหมัดเลยครับ โอ้ได้โฟกัสพอดีเลยครับ
โอ้โหแล้วมาวินาทีสุดท้ายเลยนะครับของยกที่1ครับโอ้โหเนี่ยครับ
ใกล้จะหมดยกแล้วนะฮะ
ก่อนเสียงระฆังจะมาครับเสี้ยววินาทีครับโอ้โหเอาตัวไม่รอดครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับ
พลาดครับ ครับเหนือ เพชรศิษย์ลมหนาวครับชนะไปแบบเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ 1 เท่านั้นเองครับ
เดี๋ยวเรา
ถือว่าแจ้งเกิดได้สวยครับสำหรับเหนือเพชรคนนี้ครับ ติดตามผลงานของเขาครับครั้งต่อไปเหนือเพชรศิษย์ลมหนาวครับจากทางภาคเหนือนะครับ
ดูฮะภาพช้าๆชัดๆครับเนี่ยครับซ้ายมาครับซ้ายมาแล้วก็ซ้ายคืนครับ จังหวะฮุกซ้ายครับโอ้โหมันโดนจุดสลบครับเนี่ยครับศูนย์รวมประสาทครับ เต็มกระโดงคางครับกรรมการพิเชษนี่ไม่นับเลยนะครับเนี่ยครับโอ้โหฮุกซ้ายไปก่อน ออกฮุกซ้ายไปนี่ตาม